ซาโยนาระมาดาม อิชิอิกุนซือบีจีเหงียนเดือด ไทยปมจับสลากฟุตซอล ข่าวที่กำลังเป็นกระแสแรงที่สุดในวงการลูกหนังไทยเวลานี้คงหนีไม่พ้นเรื่องราวของ อิชิอิมาซามิ เฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดที่มีรายงานออกมาว่าเจ้าตัวอาจจะเตรียมโบกมือลาทีมหลังจบฤดูกาลนี้ ท่ามกลางกระแสข่าวความขัดแย้งภายใน และเสียงวิจารณ์จากแฟนบอลที่เริ่มแตกเป็นสองฝั่ง ขณะเดียวกันฝั่งเวียดนามเองก็ไม่ยอมน้อยหน้า เมื่อสื่อท้องถิ่นและแฟนบอล เหงียน ต่างออกมาโวยลั่นหลังการจับสลากฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้าย ที่ดูเหมือนทีมชาติไทยจะได้อยู่ในสายที่เรียกว่า เบาเกินไปทำให้เกิดเสียงตำหนิถึงความโปร่งใสขององค์การจัดงานขึ้นมาอีกครั้ง หากพูดถึงชื่อของอิชิอิมาซามิแฟนบอลไทยต่างรู้จักกันดีเขาเป็นโค้ชที่มีวินัยแบบญี่ปุ่นแท้ๆและเคยสร้างผลงานโดดเด่นกับเมืองทองยูไนเต็ดก่อนจะมารับงานกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดทีมใหญ่ที่มีเป้าหมายชัดเจนในการล่าแชมป์ทุกถ้วย ทั้งในประเทศและระดับเอเชียช่วงแรกที่อิชิอิเข้ามาคุมทีมผลงานถือว่าน่าประทับใจระบบการเล่นดูเป็นระเบียบนักเตะเริ่มปรับตัวได้ทีมมีสมดุลในเกมรุกและรับแต่เมื่อเวลาผ่านไปความคาดหวังสูงของสโมสรและแฟนบอลเริ่มกดดันอย่างหนัก บีจีเริ่มสะดุดในลีกหลุดจากพื้นที่ลุ้นแชมป์และตกรอบในบางรายการสำคัญ มีกระแสข่าวลือจากแหล่งข่าวภายในระบุว่าความสัมพันธ์ระหว่างอิชิอิกับมาดาม ผู้บริหารระดับสูงของสโมสรเริ่มไม่ราบรื่น หลังจากมีความเห็นไม่ตรงกันเรื่องแนวทางการบริหารทีม โดยเฉพาะการเสริมทัพนักเตะต่างชาติและการจัดการงบประมาณ มีบางช่วงที่อิชิอิต้องการผู้เล่นบางคนแต่สโมสรกลับมองว่าไม่คุ้มค่า ขณะเดียวกันฝ่ายบริหารเองก็อยากให้โค้ชญี่ปุ่นปรับระบบให้เข้ากับนักเตะไทยมากกว่านี้ ซึ่งดูเหมือนทั้งสองฝ่ายจะพยายามอดทนกันมาตลอด แต่เมื่อผลงานในสนามไม่เป็นไปตามเป้า ความอดทนเริ่มลดลงทุกวัน แฟนบอลบีจีบางส่วนเริ่มตั้งคำถามถึงสไตล์การทำทีมของอิชิอิ ว่าแม้จะมีระเบียบแต่ดูจะขาดความยืดหยุ่นในเกมรุก หลายครั้งทีมครองบอลได้แต่ไม่สามารถปิดเกมได้ ขณะที่อีกฝ่ายก็ยังเชื่อมั่นในโค้ชรายนี้ เพราะเห็นว่าเขายังมีแผนการระยะยาวที่ชัดเจนและระบบที่แข็งแรงกว่าโค้ชชาวต่างชาติคนอื่นที่เคยเข้ามาคุมทีมก่อนหน้า การถกเถียงของแฟนบอลในโลกออนไลน์จึงร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆจนถึงจุดที่มีข่าวลือเรื่องการแยกทางหลังจบฤดูกาล คำว่า ซาโยนาระมาดาม จึงกลายเป็นแฮชแท็กที่ถูกพูดถึงในทวิตเตอร์และเพจแฟนคลับ บีจี มากที่สุดในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา มีการตีความกันไปต่างๆว่าหมายถึงมาดามผู้บริหารจะเป็นฝ่ายออก หรือเป็นอิชิอิที่เตรียมลาออกกันแน่ แต่ไม่ว่าจะฝ่ายไหนข่าวนี้ก็สร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ให้กับวงการฟุตบอลไทย เพราะ บี จี คือหนึ่งในสโมสรที่มีระบบและงบประมาณแข็งแกร่งที่สุดในประเทศ การเปลี่ยนแปลงตำแหน่งเฮดโค้ชย่อมส่งผลต่อทั้งนักเตะและเป้าหมายระยะยาว ในอีกมุมหนึ่งของอาเซียนเหงียนหรือแฟนบอลเวียดนามก็ไม่ได้นิ่งเฉย พวกเขากำลังโกรธจัดหลังผลการจับสลากฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียออกมา โดยไทยถูกจับให้อยู่กลุ่มที่ดูเหมือนง่ายกว่า ขณะที่เวียดนามต้องไปอยู่กับทีมแข็งๆอย่างอิหร่านและญี่ปุ่นสื่อเวียดนามหลายแห่งออกมาเขียนพาดหัวแรงๆว่า ไทยได้สายสบายเกินไป และบางรายถึงกับตั้งข้อสงสัยว่าการจัดงานครั้งนี้มีความไม่ชอบมาพากลหรือไม่ การจับสลากนั้นจัดขึ้นภายใต้การดูแลของสมาพันธ์ฟุตบอลเอเชีย เอ เอฟ ซี ซึ่งแน่นอนว่ามีการถ่ายทอดสดและมีตัวแทนจากแต่ละชาติร่วมเป็นสักขีพยาน แต่ความรู้สึกของแฟนบอลมักต่างจากข้อเท็จจริงเสมอ เมื่อผลออกมาไม่ถูกใจก็กลายเป็นชนวนให้เกิดดราม่าทันที แฟนบอลเวียดนามบางกลุ่มถึงขั้นโพสต์โจมตีในโซเชียลมีเดียของเพจทีมชาติไทย บางคนใช้ถ้อยคำรุนแรงบ้างก็พาดพิงถึงความสัมพันธ์ของสมาคมฟุตบอลไทยกับ เอ เอฟ ซี ที่อาจใกล้ชิดกันเกินไปขณะที่แฟนบอลไทยเองก็ไม่ยอมถูกโจมตีก็สวนกลับแบบเผ็ดร้อนจนคอมเมนต์กลายเป็นสงครามย่อมๆ ความจริงแล้วไทยกับเวียดนามมีประวัติความขัดแย้งทางลูกหนังมายาวนาน ทั้งในฟุตบอล สิบเอ็ด คนและฟุตซอลทั้งสองชาติถือว่าเป็นมหาอำนาจลูกหนังของอาเซียนที่มักจะต้องเจอกันในรอบสำคัญเสมอ เวียดนามเคยเป็นฝ่ายเหนือกว่าในบางยุค แต่ในฟุตซอลนั้นไทยยังคงเป็นเบอร์หนึ่งของภูมิภาคมาโดยตลอด การที่ผลจับสลากออกมาแบบนี้จึงเหมือนการราดน้ำมันลงกองไฟเพราะแฟนบอลเวียดนามอยากเห็นทีมของตนได้เจอกับไทยในรอบลึกๆมากว่าที่จะต่อกรอบไปก่อน สื่อเวียดนามบางสำนักถึงกับไปสัมภาษณ์อดีตนักฟุตซอลทีมชาติของตน ซึ่งกล่าวว่าไทยมีอิทธิพลในวงการฟุตซอลเอเชีย และพวกเขาอาจได้รับความได้เปรียบบางอย่างจากระบบที่ไม่โปร่งใส คำพูดนี้ยิ่งกระตุ้นอารมณ์แฟนบอลให้โกรธมากขึ้น แต่ในฝั่งไทยกลับมองต่างออกไปผู้สันทัดกรณีในวงการลูกหนังไทยอธิบายว่า การจับสลากเป็นเรื่องของดวงและลำดับซีดดิ้งอ ไม่ใช่เรื่องของอิทธิพลหรือการล็อกผล เพราะอันดับของไทยในฟุตซอลเอเชียนั้นสูงกว่าเวียดนามหลายขั้น การได้อยู่กลุ่มที่ง่ายกว่าจึงเป็นเรื่องปกติในหลักการ แม้จะมีคำอธิบายเชิงเทคนิคมากมาย แต่กระแสในโลกออนไลน์ก็ยังคงดุเดือด เหงียนบางคนเริ่มโพสต์เปรียบเทียบการพัฒนาในวงการฟุตบอลของสองประเทศ โดยอ้างว่าเวียดนามพัฒนาเร็วกว่าไทยในระดับฟุตบอลชายชุดใหญ่ แต่ในทางกลับกันฟุตซอลของพวกเขายังห่างไกลจากไทยอยู่มาก มีการวิจารณ์กันว่า ไทยใช้ทุนมากกว่า หรือไทยได้เปรียบเรื่องระบบสนับสนุนจากภาครัฐและเอกชน ขณะที่ฝั่งไทยเองก็โต้กลับว่าเวียดนามแค่ยังไม่ยอมรับความจริงว่าฟุตซอลไทยแข็งแกร่งกว่ามาโดยตลอด ในบรรยากาศที่ตึงเครียดเช่นนี้วงการกีฬากลับกลายเป็นสนามอารมณ์ของแฟนบอลทั้งสองชาติ และทุกครั้งที่มีเหตุการณ์แบบนี้ ก็จะมีสื่อบางส่วนที่นำไปขยายผลเพื่อเรียกยอดวิวและยอดแชร์ ยิ่งทำให้สถานการณ์บานปลายมากขึ้น จนถึงขั้นที่สมาคมฟุตบอลไทยต้องออกแถลงการชี้แจงว่า การจับสลากทุกอย่างโปร่งใสและเป็นไปตามมาตรฐานของ เอ เอฟ ซี ขณะเดียวกันเรื่องของอิชิอิและ บีจี ปทุมก็ยังไม่จบมีข่าวลือว่าเจ้าตัวได้รับข้อเสนอจากสโมสรในเจลีกบ้านเกิดของเขา ซึ่งหากเป็นจริงก็ถือว่าเข้าใจได้ เพราะโค้ชชาวญี่ปุ่นคนนี้เป็นที่ยอมรับในวงการเอเชียอยู่แล้ว หลายทีมมองเห็นคุณค่าในความเป็นมืออาชีพและแนวทางการฝึกซ้อมแบบละเอียดรอบคอบของเขา หากเขากลับญี่ปุ่นจริงจะถือเป็นการ ซาโยนาระ ที่เต็มไปด้วยความรู้สึกหลากหลาย ทั้งเสียดายและเข้าใจ ส่วนแฟนบอลไทยก็เริ่มตั้งคำถามถึงอนาคตของ บี จี หลังจากนี้ หากไม่มีอิชิอิแล้วใครจะมาคุมแทน มีการโยงชื่อโค้ชไทยหลายคนรวมถึงโค้ชชาวต่างชาติที่เคยทำงานในไทยลีก บางคนเสนอชื่อ โค้ชแบน บ้างก็พูดถึง โค้ชเบ หรือแม้แต่โค้ชจากยุโรปที่เคยผ่านงานในเอเชีย แต่อะไรก็ยังไม่ชัดเจนเพราะสโมสรยังไม่ออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการ มีเพียงคำพูดสั้นๆจากแหล่งข่าวใกล้ชิดว่า ทุกอย่างจะชัดเจนหลังจบฤดูกาล น่าสนใจว่าการเปลี่ยนโค้ชครั้งนี้จะส่งผลต่อความมั่นใจของนักเตะมากน้อยแค่ไหน เพราะ บี จี มีนักเตะระดับทีมชาติหลายคนที่ต้องรักษาฟอร์มให้คงเส้นคงวา ไม่เพียงเพื่อสโมสรแต่ยังรวมถึงทีมชาติไทยด้วย นักเตะอย่างสารัช ธีรศิลป์หรือธิติพันธ์ล้วนอยู่ในช่วงที่ต้องการโอกาสพิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง การเปลี่ยนโค้ชอาจช่วยให้ทีมมีพลังใหม่ หรืออาจสร้างความไม่แน่นอนขึ้นก็ได้ ในอีกมุมหนึ่งความสัมพันธ์ระหว่างวงการฟุตบอลไทยกับญี่ปุ่นก็เป็นสิ่งที่หลายคนพูดถึง ญี่ปุ่นถือว่าเป็นต้นแบบในหลายด้านของวงการกีฬาไทย ไม่ว่าจะเป็นระบบลีกการจัดการเยาวชนหรือแนวคิดทางแท็กติกการที่โค้ชญี่ปุ่นหลายคนเข้ามาทำงานในไทยถือว่าเป็นเรื่องดีต่อการพัฒนา แต่ทุกอย่างก็ต้องสมดุลระหว่างวินัยแบบญี่ปุ่นกับเอกลักษณ์การเล่นแบบไทย หากขาดอย่างใดอย่างหนึ่งทีมอาจจะไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างแท้จริง ดราม่าของอิชิอิและมาดามผู้บริหาร รวมถึงกระแส เหงียนเดือด เรื่องจับสลากฟุตซอลจึงสะท้อนให้เห็นว่าวงการฟุตบอลอาเซียนตอนนี้ไม่ได้แข่งขันกันแค่ในสนาม แต่ยังแข่งขันกันในโลกออนไลน์และความรู้สึกของแฟนบอลด้วย ทุกการเคลื่อนไหวของทีมใหญ่ไม่ว่าจะเป็นไทย เวียดนามหรืออินโดนีเซียล้วนมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของคนในชาติ เพราะฟุตบอลไม่ใช่แค่เกมกีฬาแต่คือศักดิ์ศรีและความภูมิใจ เมื่อมองลึกลงไปดราม่าทั้งหมดนี้อาจไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิด เพราะอย่างน้อยมันแสดงให้เห็นว่าคนในภูมิภาคนี้ให้ความสำคัญกับฟุตบอลมากแค่ไหน เสียงวิจารณ์เสียงเชียร์หรือแม้แต่ความไม่พอใจล้วนเป็นส่วนหนึ่งของพลังที่ทำให้วงการนี้เดินต่อไป แต่สิ่งสำคัญคือทุกฝ่ายต้องเรียนรู้ที่จะเคารพกันและมองเห็นคุณค่าขององค์การแข่งขันอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่โทษกันไปมา ท้ายที่สุดไม่ว่าซาโยนาระครั้งนี้จะเป็นของใคร จะเป็นมาดามที่ลาทีมหรืออิชิอิที่โบกมือลาบีจีก็ยังคงต้องเดินหน้าต่อไปขณะที่ทีมชาติไทยเองก็ต้องเตรียมพร้อมสำหรับศึกฟุตซอลที่กำลังจะมาถึง เพราะทุกสายตาจับจ้องอยู่ไม่ใช่แค่ในอาเซียนแต่ทั้งเอเชียกำลังมอง ไทยจะต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าไม่ว่าผลจับสลากจะง่ายหรือยากพวกเขาก็พร้อมจะลงสนามด้วยฝีมือและหัวใจของนักสู้ ในวันที่เสียงวิจารณ์ดังก้องจากทั้งในและนอกประเทศ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการกลับมามุ่งมั่นในสนามจริง การพูดคงไม่มีประโยชน์หากผลงานไม่ตอบแทน และบางที ซาโยนาระมาดาม อาจไม่ใช่จุดจบแต่อาจเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การเปลี่ยนแปลงใหม่ในวงการฟุตบอลไทย ที่เต็มไปด้วยความท้าทายความฝันและความหวังอีกครั้งหนึ่ง